นมัสเต สวัสดีแฟนเพจทุกๆคนค่ะ วันนี้แอดจะพาไปเที่ยวอีกแล้วนะคะ วันนี้จาก Shillong เราจะเดินทางไปที่ Kaziranga ที่อัสสัม ระยะทางเนี่ยหนึ่งร้อยแปดสิบสาม กิโลเมตร เขาบอกใช้เวลาเดินทางเนี่ย ห้าถึงหก ชั่วโมง แต่เอาเข้าจริงค่ะ พักรถด้วยอะไรด้วย เผื่อเหลือๆไปเลย เจ็ดแปด ชั่วโมง เนี่ยค่ะ ในระหว่างทางเนาะ มันเป็นถนนไฮเวย์ค่ะ มันก็จะมีเป็นพวกคาเฟ่ต่างๆ ตั้งเอาไว้อยู่ เนี่ยวันนี้เราจะมาเป็น Pure Veg Cafe ค่ะ คำว่า Pure Veg ก็คือปลอดเนื้อสัตว์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่พอเอ่ยชื่อว่าปลอดเนื้อสัตว์อย่าเพิ่งเมินหน้าหนีนะคะ ลองมาดูก่อนว่าเขามีอะไรขายบ้าง จริงๆแล้วในทริปที่เรามากันเนี้ยค่ะ มีแค่แอดกับสามีสองคนที่เป็น vegetarian คนอื่นเนี่ยทานอาหารปกติทั่วไป ร้านนี้ก็จะมีทั้งอาหารตามสั่งเนาะ แต่วันนี้เราจะไม่ยังไม่ทานค่ะ เพราะมันยังเช้าอยู่ เราเพิ่งทานข้าวมา เราจะมาดูเป็นขนมจุบจิบที่ไว้ทานกันบนรถนะคะ แก้ง่วง อันแรกเลย แอดสนใจอันนี้ค่ะ อินทผลัม สองร้อยห้าสิบ รูปี ดูดีเห็นไหมอันนี้คนอินเดียชอบมากค่ะ ถั่วคั่ว แล้วก็อันนี้จะคล้ายๆกับของไทยเนาะ แต่ของไทยมันจะมีเป็นไส้มะขาม กล้วยอบกรอบค่ะเราข้ามมาอีกฝั่งหนึ่งนะ ตู้นี้ก็น่าสนใจค่ะ เนี่ยน่ากินทั้งนั้นเลยเห็นไหม แอดสนใจอันนี้ค่ะ สองอันเนี้ยมีไซส์เล็กแล้วก็ไซส์ใหญ่นะคะ เป็นผลไม้เชื่อมรสต่างๆ มีไซส์เล็กแล้วก็ไซส์ใหญ่ เพชามันก็คือเป็นผลไม้เชื่อมค่ะ ส่วนอันเนี้ยเขาทำให้มันพรีเมียมขึ้นมานิดนึงก็คือเพิ่มเป็นสีต่างๆ แล้วแต่งสีแต่งกลิ่นแต่งรสอะไรเงี้ยค่ะ มีทั้งกลิ่นกุหลาบ กลิ่นเกซ่าก็คือหญ้าฝรั่น เนี่ยค่ะ เขาทำแพ็กเกจสวย ด้านนอกเป็นกล่องแบบนี้นะคะ แล้วแกะออกมาก็จะเป็นกระป๋อง อืม เป็นผลไม้ที่อยู่ใส่ไว้ในกระป๋องอยู่ แล้วก็เปิดกับฝากระป๋องออกมา เนี่ยค่ะ น่าทานหลายอย่างเลย มีเป็นพวกเครื่องดื่มเย็นๆด้วยนะคะ น้ำฝรั่ง น้ำแอปเปิ้ลเนี่ย แล้วก็มีลัสซี่ที่เป็นโฮมเมดด้วย เราเดินทางกันต่อค่ะ นี่คือถนนที่จะนำเราไปสู่ ปลายทางอัสสัมนะคะ ระหว่างทางก็เห็นน้องๆเขาปั่นจักรยานมาด้วยค่ะ มีเยอะนะคะที่นี่ ข้างทางนะคะก็จะมีเป็นพวกกระบุงกระจาดงานฝีมือนะคะ อัสสัมเขาขึ้นชื่อเป็นสินค้าโอท็อปของอัสสัมนะคะ มองไปมองมาแอบคิดถึงสุพรรณบ้านแอดซะงั้นค่ะ ถนนทางหลวงเส้นกรุงเทพสุพรรณก็ประมาณนี้เลยนะคะ โอ้ยคิดถึงบ้านแม่ ตรงนี้เป็นอีกจุดหนึ่งนะคะ เป็นที่พักรถ ก็คือมีทั้งอาหารนะคะ เป็นร้านอาหารตามสั่ง เป็นแล้วก็มีเป็นพวกของฝาก ก็นี่แหละเป็นของขนมของจุกจิกเอาไว้กินเล่น ระหว่างขับรถนะคะ แล้วก็นั่งรถไปเผื่อเบื่อเบื่อเนี่ย ก็จะได้มีที่ไว้ทาน อันนี้หมากผาซีกนะคะ แล้วก็มะพร้าวฝาน อันนี้ค่ะ สินค้าจากไทยแลนด์ มะขามหวานนะคะ ขายดีค่ะ เพราะว่าปกติแล้วมะขามมันที่อินเดียมันจะไม่มีมะขามหวาน ที่เห็นกล่องใหญ่ๆสีฟ้านี่นะคะ คือน้ำกิน เป็นขนมกรุบกรอบค่ะไว้ทานเล่น ทานกับชากาแฟก็ได้ เป็นแป้งที่เขาเอามาทอดเอามาอบนะคะ รสชาติจะเค็มๆมันๆนะคะ กินเพลินดี เขาทำกล่องใหญ่นะคะ คิดว่ามันรวมรสด้วยนะคะ คิดว่าเอาไว้เป็นของฝาก ร้านนี้มีแต่ลุงอมิตับนะคะ มายืนจ้องเราอยู่เนี่ย อันนี้น่าจะเป็นโฮมเมดนะคะ ติล ติล คำว่าติลก็คืองาค่ะ ติลคุกกี้ก็คือคุกกี้งา อันนี้คล้ายกับของไทยนะคะ ถั่วตัด เขาเรียก พีนัทชิกกี้ สองบาทห้าสิบเองค่ะ คิดเป็นเงินไทย ดูสิคะ จัดร้านสวยงาม บนถนนเส้นนี้นะคะ โดยเฉพาะในเขตนี้เนี่ย มีร้านที่เป็นจุดพักรถ แล้วก็มีร้านเล็กๆด้านในอีก สี่ห้า ร้านแบบนี้ค่ะ มีหลายจุดเลยนะคะ แสดงว่าเป็นชุมทางรถที่มีคนแวะเวียนมาเยอะทีเดียว นี่คือหน้าตาอาหารกลางวันของแอดค่ะ ทาลีสไตล์อัสสัมนะคะ และนี่ก็น้องลูกสาวเจ้าของร้านค่ะ ออกเดินทางกันต่อค่ะ นี่ข้างทางมันก็จะเป็นบรรยากาศคล้ายๆกับประเทศไทยนะคะ ทั้งต้นไม้ใบไม้ทั้งทุ่งนาอะไรเงี้ยค่ะ บรรยากาศชวนให้นึกถึงประเทศไทยเหมือนกันเนาะตรงนี้เป็นไร่ชาค่ะ ชาอินเดียที่ขึ้นชื่อก็คือจะมีชาดาจิลิงแล้วก็ชาอัสสัมนะคะ ตอนนี้เราเข้ามาในเขตที่มันเป็นป่านะคะ ตามทุ่งที่มีหญ้ามีน้ำแบบนี้ค่ะ สัตว์เขาจะออกมาหากิน แล้วที่เราเห็นนี้ค่ะ คือแรดนะคะ เป็นแรดของอัสสัม เป็นแรดนอเดียว ซึ่งปกติแล้วทั่วโลกเนี่ยเขาจะมีเป็นแรด สองนอ ที่อัสสัมนี้พิเศษค่ะ เป็นแรดนอเดียว เราได้เห็นไกลๆแบบนี้นะคะ อันนี้เราอยู่บนถนนไฮเวย์นะ ที่วิ่งเข้ามากำลังจะเข้าหมู่บ้าน เนี่ยค่ะ ได้เห็นแบบนี้ แล้วก็มีอีกจุดหนึ่ง พอขับต่อมาอีกไม่นานนะคะ ก็เห็น เอ๊ะ เห็นเขามุงอะไรกันอยู่ ก็คือเขาเห็นควายป่าค่ะ เขาเรียกว่าไบซัน เนี่ย ยืน ยืนดูกันตื่นเต้นกันใหญ่เลย แต่ฝูงนี้ไม่ต้องตื่นเต้นนะคะ วัวค่ะ วัว วัวธรรมดา ที่ไหนก็มีค่ะ วันนี้แอดจะลงสองคลิปให้ดูนะคะ เย็นนี้รอดูอีกคลิปหนึ่งได้เลย เป็นการแสดงของชาวเขานะคะ ส่วนคลิปซาฟารีส่องสัตว์จะอยู่ในคลิปวันถัดไป เดี๋ยวแอดจะจัดให้เต็มๆค่ะ เดี๋ยวแอดขอตัวไปทานข้าวก่อนนะ เดี๋ยวเจอกันตอนเย็นนะคะ นมัสเต ตาตา